สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับวันนี้ไทยจะพาไปทำบุญพิธีเททองหล่อพระ หลวงพ่อองค์ดำนะครับผม พร้อมกับพิธีอายุวัฒนมงคลพระครูปริยันติชัยการอายุ 67 ปีนะครับผมวัดถ้ำเขาปูน เมื่อวันที่ 19 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2568 ที่ผ่านมานี้นะครับผมเวลา 13:39 น.โดยประมาณ ชมร่วมกันนะครับผม พร้อมทั้งเป็นพิธีมงคล อายุวัฒนมงคลด้วยนะครับของหลวงพ่อ หรือพระอาจารย์สมพงษ์หรือหลวงพ่อสมพงษ์ครับชมร่วมกันครับ
เดินทางมานิมนต์มาที่เราฝั่งนี้นะคร
ครับขณะนี้ฝ่ายประธานเจ้าภาพัก็กำลังจุดธูปเทียนชัย
บ
บนโต๊ะหมู่เครื่องตั้งนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุร่วมกันด้วยนะครับ
คงจะมาตามเวลา
สาธุ
ขณะนี้แห่งนี้ได้โปรดตั้งใจพระไหว้พระและรับศีลนะครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับ
อิมินา
วัดถ้ำเขาหินปูนนี้ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลหนองหญ้าอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม เมื่อวันที่ 19 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2568 ที่ผ่านมานี้นะครับได้ทำพิธีเททองหล่อพระพร้อมกับพิธี อายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อสมพงษ์เจ้าอาวาสวัด ถ้ำเขาปูนด้วยนะครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ พระนุเถรานุเถระหรือพระสงฆ์ได้ ขึ้นบนแท่นที่อาสนะสงฆ์ที่ได้รับกิจนิมนต์มาจากอารามต่างๆนะครับผมเพื่อจะหยุดสวด ธรรมจักรวัฒนสูตรและมงคลชัยคาถาพร้อมกับชยันโตในช่วงเททองหล่อพระร่วมกันนะครับผม ชมร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มหาสุวรรณรัชตาหังคตาเศรษฐีมหังคตาเศรษฐีมิคตาเศรษฐีมหา
กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม
มิคตาเศรษฐีมุนิเสสวานิวามมณีวามะอะอุมานิมามาปิงสุราสติเทวีราชา
กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอครับ
ทิฏฐาภวังวิเมกราเทวนาสมมราภาทิติสเนียงยิทัสสังเอวามนุสโรกานาถังวิยมมาสุราสติชีวเกติเนติเนทิฏฐาตุภูริอาวิชาจรณะสมณสภะอิติทิตังวิยมมาสุราสติเทวนังสมณพระมนัง
หล วงพ่อดำวัดถ้ำเขาปูน
ธรรมทาเทวนังกาเทวโลกาเทวนังอากาสเทวนาอาก
หลวงพ่อดำวัดถ้ำเขาปูน ไม่ได้ยินนี่มีทองคำ
ยัง
เขาจะถวายทองคำหล่อ
อายุเอวังจันทนาสุวรรณราชตังมณีโกตรังสุภาสิริหังพิยาลังอธิตัน
มารับไปด้วยครับ หนักเท่าไหร่กี่บาทครับ
โอมจุโกเกโลสาหมโอมจุโกเกโลสาหมสิกิรินากาลิติกิกุกุสุนามโรตุมิ
บอกไม่ได้นะเป็นความลับ แล้วผมว่าต้องมีถึง 50 บาท
สีตุตุเอเตจาธรรมเทศนาสุตปตจญาวะอาสานามาอุเตนะเมอุตานามาสิเลนาเมศิลากุตุมาลาโลจามาลากุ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 โตสุขานิปาติมาลาสุนาอุเตนาเมอุตานาเมอุตาเมศิลากุตุมาลากุลามาลากุลากุลากุลาโต
เออ เอามาเลยมารับที่ก่อนครับเมื่อกี้นี่ ทองคำแท้ มีไหมครับท่านที่มาร่วมพิธี ใครจะ ทำบุญบริจาคทองคำที่อยู่ในตัวท่านแหวนก็ได้สร้อยก็ได้ข้อมือก็ได้
อาโมสุปานิปานาธรรมสุตาเตสิกเตสิ กิงครนังกเตสิอาหังทิตังจานามิจานามิพุทธังั
เอามาได้เลยครับเดี๋ยวจะรอแล้วคร บ
ปสิทธิเมธรรมังปสิทธิเมสังฆปสิทธิเมปิตาปสิทธิเมมาตาปสิทธิเมพรหมปสิทธิเมอินตา
อันนี้ของใครครับเนี่ย อ๋อญาติธรรม
ปสิทธิเมเทวาปสิทธิเมนาคาปสิทธิเมอิสราปสิทธิเมนารายะปสิทธิเมปิปสิทธิเม
จาก สงขลาเลยโอ้โห
ธรรมะปสิทธิเมตลาปสิทธิเตโช
ผู้มีเกียรติศรัทธา จากสงขลาเลยเนี่ยป้ายเลยมา
ปสิทธิลัง เม
ได้เลิกกันเป็นมงคลในพิธีเททองหล่อหลวงพ่อดำนาลันทาแล้วนะครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับเวลาอันรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับผม นะเจ้าจังหวัดได้นำแผ่นทองหรือหลวงพ่อดำก็ได้นำแผ่นดวงแผ่นทองหรือทองคำแท้ พร้อมกับเจ้าอาวาส วัดพระแท่นดงรังเจ้าคุณก็ได้ใส่แผ่นทองร่วมกันนะครับผม อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ พิธีเททองเริ่มขึ้นแล้วครับฝ่ายช่างได้นำกระบวยเงินกระบวยบุญ มารับแผ่นทองแผ่นดวงหรือทองคำแท้ไปครับไปชมร่วมกันในพิธีเททองครั้งนี้ เป็นภาพอันงดงาม ถึงแม้ว่าฝนจะตกแต่ก็สามารถทำงานได้โดยปลอดภัยและราบรื่น ฝ่ายช่างได้เตรียมแผนงานมาอย่างดีนะครับผม ชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ หลวงพ่อสมพงษ์หรือหลวงพ่อดำได้มากระซิบบอกเบาๆว่า ขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านญาติสายบุญสาธุชนทุกท่าน ที่เดินทางหลั่งไหลมาที่วัดถ้ำเขาปูนจังหวัดกาญจนบุรีครั้งนี้ได้ทำพิธีเททองหล่อพระ หลวงพ่อองค์ดำพร้อมกับเฉลิมฉลองอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อด้วย หลวงพ่อฝากมาบอกว่าขอขอบอกขอบใจอย่างมากมายเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน นายกอบต.ด้วยนะครับผมที่ร่วมกันจัดงาน หลวงพ่อยังบอกมาว่ายินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านที่เดินทางผ่านไปมาที่วัดถ้ำเขาหินปูนนี้อย่าลืมแวะเข้ามาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือขอพรสิ่ง เป็นพุทธคุณธรรมคุณภายในวิหารหรือภายในถ้ำด้วยนะครับผม หลวงพ่อบอกว่ายินดีต้อนรับเสมอเสมอครับ ชมร่วมกันนะครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ พิธีเททองหล่อพระหลวงพ่อองค์ดำครั้งนี้พร้อมกับพิธีอายุวัฒนมงคล ของหลวงพ่อสมพงษ์หรือ หลวงพ่อดำเจ้าวาดวัด ถ้ำเขาหินปูนครั้งนี้ ได้รับจิตนิมนต์จากพระหลายอารามที่มาสวดหรือมาร่วมให้กำลังใจพิธีเททองหล่อพระพร้อมกับอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อ เติมกำลังใจให้ขวัญกำลังใจของหลวงพ่อสมพงษ์ด้วยนะครับผม สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันนะครับ ชมร่วมกันครับฝ่ายญาติโยมสาธุชนทุกท่านก็อยู่ทางด้านประรำพิธีในเต็นท์ แม้ว่าฝนจะตกมาช่างก็มีความสามารถหรือวางแผนการเททองครั้งนี้ไว้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับผม ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกๆท่านครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผม กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอๆนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายนะครับผมว่าวัดถ้ำเขาหินปูน อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้จะมีงานบุญอะไรครั้งต่อไปไทยยินดีตอบคอมเมนต์ให้ทุกคอมเมนต์นะครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ขอบพระคุณนะครับที่ชมคลิปยันจบคลิปเลยทีเดียวขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขกิจการงานการค้าขายขอให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผม ชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เป็นประจำนะครับท้ายสุดท้ายนี้ไทยขอล่ำลาไปก่อนขอคำว่าสวัสดีครับไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้านะครับ